สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับผมของเช้าวัน พุธนะครับผมทุกท่านที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะครับทุกท่าน ก็อันนี้เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับท่านพันธุ์นางตุ๋ยนางสิวนะครับทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจไหมพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์นี้นะครับท่านก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าแม่บี้นี่กำลังออกจากรังและก็วางไข่แล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีพร้อมส่งจำนวน 2 แผ่นนะครับทุกท่านนี่ครับผม ไข่หนาดีอยู่นะครับหนาดีสวยดีอยู่นะครับผม ไข่เขาจะออกเป็นขาวๆนวลๆนะทุกท่าน มันก็เลยเหมือน <laughs> มันเป็นสีแบบขาวๆเนาะนะครับผม นะท่านใดสนใจก็พร้อมส่งนะทุกท่านนะครับผม เมื่อวานนี้ได้เท่านี้นะครับผมแล้วก็มีแผ่นเล็กนะครับผมอีกแผ่นหนึ่งก็คือถ้าใครเอา2แผ่นก็จะให้หมดเลยนะครับผม ก็พร้อมจัดส่งนะครับผมไข่ วันนี้เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปส่งของแล้วนะท่านถ้าไม่ส่งไม่ทันท่านที่สั่งเข้ามาทีหลังเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้เลยนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้บี้ก็กำลังออกนะครับผมทุกท่านนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรากำลังเก็บแม่บี้เนาะเพราะว่ากำลังเคลียร์ออเดอร์ให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสักครู่เนี่ยจะไปสับกิ่งมอนโอ้ขออภัยครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่เนี่ยจะไปสับกิ่งหม่อนนะครับทุกท่านเพื่อจะส่งให้ลูกค้านะผมมีลูกค้าทางชลบุรีแล้วก็ที่สกลนครนะครับผม